ขับนั้นหน่อยมันก็โผล่แล้วอะ
ครับ TJ-CLUB แต่งรถนะครับ วันนี้นำเสนอตัวของกระจังหน้าใหม่ล่าสุดนะครับ ใส่ในรุ่นของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ
แล้วมีไฟหน้า
ราคาพร้อมติดตั้งมีแล้วที่ TJ-CLUB แต่งรถนะครับ ไฟ bar light นะครับ มีครบๆด้วยอุปกรณ์ครบครันนะครับ
แต่ไฟหน้ามันวิ่ง
ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับคันนี้ใส่ roll bar อ่าใส่ตัวของ rack หลังคานะครับ Charlesboy งานแท้นะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็มาด้วยประตูท้ายไฟฟ้านะครับ อม วี ไอ พี ห้า ดี มีครบๆเลยนะครับ แล้วก็จอหน้า Android Built-in ตรงรุ่นนะครับผม Alpha Acoustic แล้วก็จอเพดานกลางนะครับ ใส่ให้ครบจบที่เรานะครับ สนใจติดตั้งติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ร้าน ที เจ ยินดีรับใช้ครับ